นี่พุทพุทรา พุทราถุงเท่าไหร่จ๊ะ เขาเรียกพุทราอะไร
พุทรานมสี่สิบสี่สิบลืมไป
ถุงละสี่สิบพุทรานม ข้าวเหนียวดำยังโอ้วันนี้ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำยังอยู่อยู่ตึม ข้าวต้มไม่มีเหรอคะข้าวต้มมัด โอ้วันนี้ข้าวต้มมัดหมด ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่ปกติข้าวเหนียวนี่จะจะยุบแล้วเนาะ
สุดท้ายหมดแล้ว
จะยุบ สุดท้ายมันบอกเอาขึ้นใหม่อ๋อ อันนี้กระถินเอา เม็ดกระถินให้หนูถุงหนึ่ง แล้วก็เอาแกงขี้เหล็กถุงหนึ่งค่ะ นี่น้ำพริกอะไรปลาร้าเหรอ
นี่เรากิการนี่เราดู
เดี๋ยวหนูรอ ข้าวเหนียวด้วยค่ะ ข้าวเหนียวดำสองข้าวเหนียวดำสามห่อจ้ะ ข้าวเหนียวดำเม็ดสวยมาก มีสองแบบข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียว
ขาวห่อหนึ่ง
สองห่อนะของหนูเอา
นี่คือรถนะ
ของหนูเอาข้าวเหนียวสี่ห่อก็ได้ค่ะ
อ๋อกินปลานะ
มีมะพร้าวไหมหรือมะพร้าวหมดแล้ว มะพร้าวหมด
พริกอะไรอ่ะ
ขาวหนึ่งดำหนึ่งครับ
อันนี้แกงแล้วเหรอ ว่ายังไง
แกงมันจะไม่แกง สิบบาท นี่ยี่สิบ เล็กเยอะหนึ่งสิบบาท
เอาข้าวเหนียวขาวห่อหนึ่ง แค่นั้นเหรอ
ควันหุยหุยเลย
น้ำหวาน
แล้วก็ของหนูข้าวเหนียว
แกงน้ำหวาน
นางหวาน
แกงน้ำหวานแกงบอนแกงบอน
นางหวานนั่นแหละดีแล้วเรียกเพราะ
แกงเล็กสิบบาท แกงบ้านๆเราเนี่ย แกงไหนเนี่ย
ควันหุยหุยเลย
มีไหม
เจ้าเนี้ยข้าวเหนียวเจ้านี้ข้าวเหนียวดำเด็ด เด็ดมากกว่าข้าวต้มมัด
สั่งปลาทอดเอาไว้
วันนี้ข้าวต้มมัดหมดแล้ว
แกงปลาป่าบ้านเราอย่างนี้ ตาลมสวย
สี่ห่อ
ก็มะนาวเนี่ย
ตามองเป็นมะนาว
เท่าไหร่คะของหนูมีกระถินถุงหนึ่งกับแกงขี้เหล็ก กระถินถุงเท่าไหร่คะ โอเค
แล้วข้าวเหนียวขาวห่อ